สวัสดีครับวันนี้นะครับ ทีมงานโฮมโซล่าหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ ของเรานะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่กิ่งเพชรนะครับอยู่ที่ ตำบลไผ่ล้อมนะครับอำเภอลับแลจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับก็ถ้าไปทาง ชายชายเขาหน่อยก็จะมีเป็นสวนทุเรียนเยอะนะครับทุเรียนลับแลแถวๆนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะฮะเป็นที่ลุ่มก็เป็นในส่วนของทุ่งนา นะครับก็ยังมีทำเกษตรทำนาทำสวนนะครับโซนนี้นะครับวันนี้นะครับได้รับความไว้วางใจนะครับให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า นะครับก็เป็น submerse ขนาด สาม นิ้วนะครับของพี่กิ่งเพชรหย่อนไว้แล้วนะครับ น่าจะหย่อนไว้ประมาณเจ็ดท่อนนะครับเท่าที่สอบถามนะฮะหย่อนไว้ประมาณเจ็ดท่อน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเรามาถึงแล้วประมาณ สิบโมงครึ่ง นะครับเบื้องต้นเนี่ยก่อนเราจะทำโครงเสร็จก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวแดดจะหมด นะฮะก็เลยให้ทีมงานเนี่ย นะครับ เอา แผงนะครับมาวางเรียงกับพื้นก่อนนะครับเพื่อทดสอบน้ำก่อน นะครับว่าน้ำออกเป็นอย่างไรนะครับใช้ได้ไหม นะครับเพราะเดี๋ยวตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยแดดอาจจะอ่อนนะครับน้ำที่ออกมาอาจจะ อ่าไม่ค่อยแรงหรือว่าอาจจะไม่ออกถ้าหมดแสงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับทีมงานก็กำลังขึ้นโครงสร้างนะครับเร่งไม้เร่งมือนะครับให้ทันกับแสงแดดเพื่อที่จะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนของ อ่า ปั๊มดูก่อนนะครับว่า ทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเปิดเบรกเกอร์นะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะครับทดสอบก่อนเอาแผงวางกับพื้น นะครับแล้วก็ทดสอบดู นะฮะ อ่าตอนนี้ปั๊มเริ่มรันแล้วนะครับ ปั๊มเริ่มรันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับ อ่ะลมเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะฮะที่ออกจากปากท่อขนาดสามนิ้วนะครับ สำหรับปั๊ม ห้าจุดห้า แรงม้า อ่าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นมวลน้ำที่ออกมานะครับจากท่อขนาดสามนิ้ว นะครับสวยๆแน่นๆท่อเลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับออกสวยๆนะฮะ ผมดูน้ำในอ่างไม่น่าจะทันนะครับน่าจะล้นอ่างแน่นอนนะครับปริมาณน้ำที่ออก นะครับ แรงๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดขวัญใจเกษตรนะครับ ห้าจุดห้า แรงม้าท่อออกสามนิ้ว นะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับ แน่นๆท่อเลย นะอันนี้บ่อน่าจะหยุดดึงมาพักใหญ่นะฮะน้ำนี่แดงเถือกเลยนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่อ่า ขึ้นโครงเสร็จแล้วแล้วก็ทดสอบน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน้ำ จะออกเป็นอย่างไรตอนนี้มุมแผงยังไม่ได้นะครับเราวางไว้กับพื้นแต่คาดว่าปั๊มน่าจะทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ อ่าห้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วนะครับก็ถือว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วนะฮะสำหรับปั๊มขนาดห้าแรงม้า ครับสำหรับบ่อนี้นะครับทีมงานของเราเนี่ยนะฮะก็ได้ ทำโครงสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับนำขึ้นไปติดตั้งบนโครงสร้างที่ทำรองรับไว้นะครับทั้งหมดสิบหกแผ่น นะครับก็เดี๋ยวทีมงานจะเอาขึ้นไปยึดติดตั้งแล้วก็ เตรียมอนุกรมแผ่นนะครับทั้งหมดสิบหกแผ่นอนุกรมกันมาเลยนะครับไฟจะมาเกือบเกือบแปดร้อยโวลต์นะฮะตัวนี้เป็นแผงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เทียน่านะครับ mono half cell ตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมนะฮะแต่เดี๋ยวราคากำลังปรับขึ้นแล้วนะครับอาจจะขึ้นไปอีกชุดหนึ่งประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท นะครับก็ไปตามราคาตลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ของก็เหลืออยู่แค่ชุดสองชุดก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะฮะหลังติดตั้งเสร็จนะฮะแดดอาจจะอ่อนนะครับน้ำอาจจะเบาหน่อยแต่ว่าเมื่อเช้านะครับเราก็ได้เอาแผ่น นะครับเรียงเรียงตรงนี้นะครับแล้วก็เทสน้ำให้ดูแล้วนะครับน้ำแรงดีนะครับสำหรับบ่อนี้ ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับก็ได้ทำการติดตั้งแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อนุกรมแผ่นนะครับทั้งหมดสิบหกแผ่น เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตู้ control นะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์นะฮะที่เป็นตัวแปลงไฟ นะครับตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ของ ไอ เอ็น วี ที นะครับก่อนที่เราจะ run ระบบทุกๆครั้งนะครับตอนนี้เราเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกๆครั้งเลยนะฮะก่อนที่จะ run ระบบ เราจะต้องทำการวัดโวลต์ก่อนทุกครั้งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเช็คโวลต์ดูนะครับสำหรับแผงสิบหกแผ่นนะฮะสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สิบหกแผ่น mono half cell นะครับโวลต์ที่ได้จากแผงนะครับ อ่าเจ็ดร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ อันนี้โวลต์ลอยนะฮะที่มาจากแผงยางไม่ได้เปิดในส่วนของ อ่าอินเวอร์เตอร์ นะครับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับจะรับโวลต์ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณแปดร้อยโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรเกินแปดร้อยโวลต์นะครับก็เวลาติดตั้ง นะครับจะใช้แผงรุ่นไหนเราก็ต้องลองเช็คดูเรื่องของโวลต์ที่มาจากแผงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมๆกันนะครับเปิดเบรกเกอร์เลยนะครับเราเช็คโวลต์เรียบร้อย นะครับขณะนี้เวลา นะฮะบ่ายสอง ห้าสิบห้านาทีนะครับก็จะสามโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับช่วงสามโมงเย็น นะครับว่าจะออกยังไงนะครับ เป็นที่น่าพอใจไหมนะฮะตอนนี้ปั๊มนะฮะกำลังเริ่มรันแล้วนะครับในตู้ของเรานะครับแน่นอนนะฮะในส่วนของตู้ที่เราประกอบจากร้าน เอ็ม เอ Service and Solar Cell ของเราก็จะมีในส่วนของโหมดที่จะใช้สลับกับเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็ surge กันฟ้านะครับเบรกเกอร์ทางฝั่ง ดี ซี แล้วก็ timer เพื่อตั้งเวลาเปิดปิดเพื่อความสะดวกของลูกค้าเองนะครับตอนนี้ปั๊มกำลังไต่เฮิร์ตขึ้นไปนะครับสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบห้านะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะสามโมงเย็นนี่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นถึงห้าสิบเฮิร์ตซ์หรือเปล่านะครับแต่แดดก็ดีอยู่นะครับวันนี้ นะครับสี่สิบหก นะฮะสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะครับ น่าจะได้ประมาณสักสี่สิบแปด สี่สิบเก้านะ นะครับอาจจะไม่ถึงห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ อ่าสี่สิบเก้าแล้วครับไม่แน่นะฮะไม่แน่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะนะครับก็ตีซะว่าประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์ นะครับนิดหน่อยนะครับประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ โวลต์ขนาดต่อโหลดเนี่ยนะครับห้าร้อยเก้าสิบสามโวลต์นะครับ output ออกที่สามร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ เจ็ดจุดแปด แอมป์เมื่อกี้นะครับได้คุยกับพี่กิ่งเพชรนะฮะปั๊มตัวนี้นะครับเป็น ปั๊ม ปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊มยี่ห้อแฟรงกินนะครับก็เลยกินกระแสต่ำนะครับเป็นปั๊มขนาดห้าแรงม้านะฮะครั้งแรกเราเข้าใจว่าเป็นปั๊มขนาด ห้าจุดห้า นะครับเป็นปั๊มขนาดห้าแรงม้า นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับที่ออกจากท่อขนาดสามนิ้วของปั๊มขนาด ห้าแรงม้านะครับ เวลาสามโมงเย็นนะฮะ น้ำที่ออกเนี่ยนะครับ ยังสวยอยู่นะครับยังทำงานอยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับยังออกแน่นๆท่อเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าหย่อนไปประมาณเจ็ดท่อนนะครับแต่เรื่องของใบพัดนี่ลูกค้าไม่มั่นใจว่าเป็นกี่ใบพัด นะครับแต่ว่าหย่อนไปประมาณเจ็ดท่อนน้ำก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกแน่นท่อมากนะฮะนาของพี่กิ่งเพชรเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าไร่นะครับ แล้วก็มีสระอยู่ก็น่าจะพอใช้ในระดับหนึ่งนะครับอนาคตอาจจะติดตั้งเพิ่มอีกชุดหนึ่ง นะครับก็รอดูชุดนี้ก่อนนะครับยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับหรือว่า Home Solar นะครับก็ลองโทรกันเข้ามานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามาก่อนนะฮะติดต่อกับช่างเอกได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าท่านใดนะฮะจะแวะเวียนไปที่ร้านนะฮะที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเยื้องกับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับร้าน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับขอบคุณมากครับผม